สวัสดีครับดูด้านหลังนี้เลยครับนี่ครับ นี่แปลงสวยแปลงงามอีกแล้วนะครับแปลงนี้ ติดถนนลาดยางแบบนี้นะครับมีเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกตารางวาว่างแปลงเดียวนะครับว่างแปลงเดียวนะครับทำเลค้าขายได้นะครับพิกัดตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ด้านหลังที่ยังไม่ถมเนี่ย แปลงละหนึ่งไร่นะครับสี่แปลงนะครับสนใจทักมาครับราคาเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาเท่านั้นนี่ครับติดถนนกว้างมากถนนในโครงการกว้างแปดเมตรเลยนะครับนี่ถนนโยธาธิการบ้านพริกบ้านนา นะครับเอ้ยถนนโยธาธิการบ้านนาเนาะบ้านนา นี่ฮะสวยงามถมเรียบร้อยนะครับ แปลงเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบหกตารางวาที่ที่เหลือด้านหลังนู้นนะครับแปลงละหนึ่งไร่นะครับราคาเริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาอย่างที่บอกนะครับใกล้กรุงเทพเพียงหนึ่งชั่วโมงนะครับทักมาครับ